สวัสดีค่ะ ชื่อณัฏฐิกา สนั่นนามค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดาค่ะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยเอ็ด วันเพื่อบูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธาน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ พอดีได้เข้าร่วมสวดมนต์ออนไลน์กับวัดเทพแล้วก็ได้ร่วมปฏิบัติธรรมสมาธิสัญจรออนไลน์ครั้งที่สามค่ะ ก็เลยได้ทราบข่าวโครงการนี้จากที่นั่นนะคะ ก็ได้ชวนเพื่อนครูสมาธิที่นี่ร่วมโครงการนี้ด้วยอีกสามคนนะคะ ก็จะรวมเป็นสี่คนค่ะ ซึ่งทุกวันก็จะตื่นตีสี่ค่ะมาร่วมเดินจงกรมแล้วก็ฟังธรรมบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อก่อนที่จะเข้าร่วมสวดมนต์เย็นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่สะดวกกว่าสวดมนต์เช้าค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีเวลาว่างก็จะไปร่วมสวดมนต์เช้าด้วยนะคะ ซึ่งสวดมนต์เย็นเนี่ยเป็นเวลาที่ยากมากค่ะแรกๆที่จะต้องตื่นมา แต่ก็พยายามปรับตัวเองใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็สามารถตื่นขึ้นมาได้ค่ะ ก็จะมีความสุขทุกๆครั้งค่ะ ที่ได้เข้าร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ แล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรที่เมืองไทยทุกท่านค่ะ เวลาสวดมนต์ก็รู้สึกผ่อนคลาย คลายความกังวล คลายความเครียด ลืมความทุกข์ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ทำให้เพื่อนๆที่นี่ทักค่ะว่ารู้สึกเดี๋ยวนี้หน้าตาสดใสขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดค่ะ ก็รู้สึกประทับใจกับการทำงานของคณะสงฆ์แล้วก็คณะทำงานในโครงการนี้มากๆค่ะ ได้เห็นถึงความตั้งใจ ความมีเมตตา แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเสียสละที่ต้องการที่จะทำให้ทุกๆคนที่เข้าร่วมได้มีความสุขแล้วก็สะดวกสบายค่ะ ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ประทับใจในหนังสือสวดมนต์ของท่านเจ้าคุณอาจารย์ค่ะ ได้รับแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีให้ที่อยู่ส่งไปที่บ้านที่เมืองไทยค่ะ ให้แม่แล้วแม่อ่านนี่ก็รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ เพราะท่านจะเป็นคนที่ยุ่งไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็ในการสวดมนต์จะนอกจากได้ความสุขกายสุขใจแล้วค่ะ ก็ยังได้สติปัญญาในทุกๆวันค่ะ ก่อนที่จะไปทำงานจากธรรมบรรยายของท่านเจ้าคุณอาจารย์ แล้วก็คณะสงฆ์ที่หมุนเวียนมาให้ธรรมะในแต่ละวันนะคะ ก็สามารถนำสิ่งต่างๆเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็ประทับใจสุดๆก็จะเป็นการที่ได้เข้าร่วมสมโภชกฐินของวัดเทพเจติยาจารย์ด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกคิดว่าปีนี้จะไม่มีบุญได้เข้าร่วมทำบุญกฐินแล้วนะคะ เพราะว่าวัดที่นี่ยังไม่เปิดทำการตามปกตินะคะ ก็มีความสุขแล้วก็อิ่มบุญไปกับทุกท่านด้วยนะคะ จากการที่ได้เห็นออนไลน์ไลฟ์วันนั้นค่ะ แล้วก็อยากจะบอกท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าขอให้ทำโครงการอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านเจ้าคุณทำไม่ถอยโยมที่นี่ก็ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบพระคุณท่าน พระอาจารย์หลวงพ่อที่ สร้างวัดเทพเจติยาจารย์สร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพสร้าง หลักสูตร สมาธิต่างๆมาให้พวกเราได้ใช้เป็นเครื่องมือในการสะสมอริยทรัพย์ ที่จะนำไปใช้ในอนาคตต่อไปค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์และคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ค่ะที่ทำโครงการดีๆนี้ขึ้นมาให้คนที่อยู่ไกลบ้านได้เข้าร่วมทำดีแล้วก็สะสมบุญไปด้วยนะคะและสุดท้ายก็ขอ ขอบคุณคณะทำงานและเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงทุกๆท่านค่ะที่ได้เสียสละเวลามีค่ามาทำโครงการนี้ค่ะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สวัสดีค่ะ